ไพน์เฮิร์สต์ กอล์ฟ คลับ เสนอรายการ ของฝากนักกอล์ฟ
การชิปขึ้นเนิน เขาทำกันอย่างไร ไปดู โปรสอนเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการของฝากนักกอล์ฟทุกท่านนะครับวันนี้นะครับพบกับผมโปรองนะครับวันนี้นะครับโปรองพาท่านนักกอล์ฟมาอยู่ที่กรีนซ้อมชิปของสนามกอล์ฟ Pinehurst Golf Club นะครับ นะครับวันนี้นะครับลูกสั้นที่โปรองจะสอนนะครับก็คือการวิแนวทางในการซ้อมชิปขึ้นเนินนะครับ การชิปขึ้นเนินเนี่ยนะครับท่านนักกอล์ฟต้องรู้ก่อนว่าลักษณะของเนินมันต้องรับแรงปะทะของลูกกอล์ฟนะครับเพราะฉะนั้นลูกกอล์ฟของเราต้องตกเกือบถึงหลุมหรือว่าไม่เอ่อไม่ไกลจากหลุมมากนะครับเพราะว่าเนินจะช่วยซับแรงของลูกกอล์ฟในการ ในการวิ่งเข้าไปหาที่หลุมนะครับนะครับวิธีการซ้อมก็คือโปรจะเดินนับ เดินไปที่หลุมนะครับ ก่อนถึงหลุมสักประมาณ สามถึงสี่ หลานะครับแล้วโปรก็จะปักทีไว้หนึ่งอันนะครับเพื่อให้ลูกกอล์ฟมาตกตรงที่ทีที่โปรปักนะครับ นะครับกลับไปที่จุดซ้อมชิปของเรานะครับ โปรจะหาความรู้สึกนะครับว่าเราขึ้นไม้ ประมาณเท่าไหร่ลงไม้ประมาณเท่าไหร่ให้ลูกไปตก ที่ที่ทีที่เราปักไว้นะครับเพื่อให้เราเกิดความเคยชินในการออกรอบนะครับ นะครับ นะครับ ตกตกไปบริเวณที่ทีที่เราปักนะครับจะทำให้ ลูกกอล์ฟของท่านเนี่ย ใกล้หลุมมากขึ้นนะครับ ครับท่านนักกอล์ฟถ้าซ้อมอย่างนี้บ่อยๆหรือว่าซ้อมทุกวันนะครับท่านกอล์ฟก็จะมีลูกสั้นที่ดีขึ้นนะครับในการชิปขึ้นเนินนะครับ เวลาเราออกรอบแล้วเราก็จะมีความรู้สึกในการชิปขึ้นเนินที่ดีขึ้น นะครับเห็นไหมครับว่าเนินมันซับแรงลูกเราแล้วทำให้ลูกเราหยุดได้ขนาดไหนนะครับ ขอบคุณครับ
ท่านนักกอล์ฟมันฝึกฝนหน่อยนะครับลูกชิปขึ้นเนินจะได้ ดำเลย
สนับสนุนรายการโดย
ไพน์เฮิร์สต์ กอล์ฟ คลับ
น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก